เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า
KOF ศึกสุดท้าย AllStar VNG
โอ้ยวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเกมยุค 90 ได้กลับมาครองบัลลังก์ขึ้นในรูปแบบเกมมือถือบอกเลยว่าเฟี้ยวเกี๊ยวทอดมากโอ้โห ก่อนมานี่ผมก็เล่นไปโอ้ยพลัง 14,000 จะ 15,000 แล้ว ต้องรีบไต่ต้องรีบไต่จะรีบเข้ากิวเขา ไปก่อเขากิน <laughs> ไม่ใช่นะครับผมเกมเนี้ยนะครับผมก็บอกเลยว่าเป็นเกมที่ใครหลายๆคนเนี่ยเห็นภาพปุ๊บมึงนึกออกเลยนะมันเป็นเกมที่เคยดังในยุคเมื่อก่อนนะครับผมตอนนี้เขากลับมาใหม่แล้วนะครับผมนะก็คือเกมนี้เป็นแนวอารมณ์ประมาณว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมง่ายๆก็คือแนว turn-based แบบผลัดกันสู้พูดอย่างนี้ถูกไหมแบบผมต่อยกับฝั่งตรงข้ามมาฝั่งตรงข้ามต่อยมาสวนกันไปอะไรอย่างนี้ลง skill ปังปุ้งปังอะไรอย่างนี้นะครับผม ใส่อันตรง ulti อะไรอย่างนี้ นึกความไม่ออกเดี๋ยวเล่นให้ดูเลยดีกว่ามานะครับผมซึ่งวันนี้ผมบอกเลยว่าริวเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับผมพยายามอัพอยู่นะแต่ว่าผมเนี่ยอยากเข้ากิวนะครับใครอยากชวนผม <laughs> ใครอยากชวนผมไปได้ก็ไปนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะอัดให้เต็มที่นะพลังจะเยอะกว่านี้แน่นอนนะตอนนี้เขารับกัน 30,000 แล้ว <laughs> แกร้องไห้นะโอ้ถ้ามีเวลาเล่นเยอะกว่านี้นะผมบอกเลยโอ้โหผมไม่ธรรมดาไปดู เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูเลยดีกว่าว่าเกมนี้เป็นยังไงในเมื่อเราจะมารีวิวนะครับผมพูดพร่ำทำเพลงไปเสียเวลาเสียเวลานะหน้าตาเกมก็เป็นประมาณนี้ครับผมเนี่ยคุณผู้ชมดูนะสวยงามสวยงาม add ผมมาได้นะครับผม Hagate 777นะครับนะ add มาเลยนะครับผมนี่หน้าตาเนี่ยพี่คีคองเนี่ยเห็นไหมนะโอเคเนี่ยวิ่งชิวิ่งชิวิ่งชิวับเนี่ยอ่ะ add มาเลยนะครับตัวเกมเนี่ยมันก็เป็นแนวแบบ 2D นะครับผมนะภาพสวยมาก นะภาพสวยจัดเลยอะผมบอกให้นี่นะครับผมอวดหน่อยนี่เป็นไง <laughs> ได้ SR บวกมา <laughs> นะบุญบารมีเดี๋ยวเราก็คงจะได้ พบเจอกับลุงแบบนี้อีกหลายๆตัวนะ <laughs> สาธุไอเวน <laughs> โอเคครับผมตอนนี้ผมอัพมาตอนนี้มี4ดาวนะเนี่ย4ดาวนะครับผมนะพยายามจะอัพเพิ่มให้ได้นะโอ้ช่างมันละกันนะเรื่องอัพดวงอัพดาวเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูตัวเกมดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมนี่เข้าไปดูในด่านเลยดีกว่าด่านก็จะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยเป็นแบบผ่านด่านต่อสู้กับกลุ่มวายร้ายอะไรต่างๆแล้วต่อสู้ให้จะไปดูไอ้ที่มัน หายไป1ดาวเลยนะ <laughs> ผ่านก็พอผ่านก็พอ <laughs> ก็จะเป็นการต่อสู้ผ่านด่านเป็นแบบนี้ครับผมเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยดีกว่าว่าเกมเป็นแบบไหนนะครับผม ผมยังไม่ได้ลงแชมเปี้ยนของวันนี้เลยนะไม่ใช่แชมเปี้ยนไอ้นี่ เดี๋ยวหมื่นนะทุยฉกาจ อันนี้เป็น quest หลักนะครับผมเนี่ยคือด่านหลักนะครับเราสามารถลงฉกาจก็คือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าไปลงฟาร์มของอ่ะสำหรับผมนะคือไปลงฟาร์ม ไปลงแบบเอาตรงเอาตังอะไรเงี้ยนะเป็นบทแบบเขาเรียกว่า quest ย่อยอะไรประมาณนี้วันนี้ผมยังไม่ได้ลงอันนี้เลยนะครับผมเนี่ยเราจะได้ของมาเห็นไหมการชนะนะครับผมนะโอเคเราไปลงกันเลยดีกว่าเนี่ยพลังมันแนะนำอยู่ที่ 13,000นะผม 14,000ลงได้นะกูเชื่อกูต้องชนะ มาเอ้ยผมอยากได้ลุงเมื่อกี้มากเลยอ่ะมันจะพ่นแบบ พ่นเหล้าจากปากมันจะไม่ผิด ไปเด้ ลุงเลยโอ้บ้าพลังอยู่แล้วบัดโถเอ้ย พี่เบิ้มไป เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับผมการลง step ต่างๆนะครับผมถ้าเกิดใครทำไม่เป็นนะสามารถกด auto ไว้ไม่ใช่สามารถไปฝึกได้เขาจะมีฝึกอยู่นะครับผมวิธีเล่นต่างๆนะครับ ทั้งการ combo นู่นนี่นั่นนะผมบอกเลยว่าไม่ยากไม่ยากเอาเลยลุงกูโคตรบ้าลุงอ่ะเชี่ย damage โคตรสูงอ่ะ 12,000อ่ะตัวเดียวอ่ะ โอ้โหถ้ายืนเป็นหน้ากระดานลุงปั่นทีเดียวแบบเกือบหายอ่ะผมอวยมากลุงนะคนแก่ในเกมนี้เก่งทุกตัว <laughs> อวยโอเคสวยนะ เป็นไงเป็นไง โอ้โหคุณผู้ชม ถ้าไม่ใช่ quest รองมึงก็แพ้ไปแล้ว คุณผู้ชมบอกไอ้เหี้ย แหมเงาหน้าให้แอคหน่อยให้แอคหน่อยโหพลัง 13,000ผม 14,000ผมรอดอะครับโหผมระดับไหนแล้วครับน้องๆนะซึ่งมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเป็น turn-based ต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวจะไม่ชัดอีกสักเกม นะอีกสักหลายเกมก็ยังดีนะครับ เนี่ยตัวละครที่แบบอยากได้มีหลายตัวเลยอ่ะอีเจนี่ผมมีนะแต่ผมยังไม่ได้อัพเว้ย เนี่ย เอาละนี่มันจะต่อสู้สมมติอัตโนมัติสมมติผมไม่อัตโนมัตินี่ผมเลือกลุงulti ลุงสามารถ ulti ได้ นี่โอ้โหดู damage 12,300อะครับผมติดคลีหน้าแหกสแลกขาดกันเลยทีเดียวเชียวโอ้อีเจมาว่ะอีเจมาว่ะโอ้โหมาทุ่มแม่นางกูมึงเจอเพราะน้องเพิ่มเลือดได้ เราสามารถ combo ได้นะครับผมนี่แม่น้องเพิ่มเลือดให้เพื่อนเป็นไงผมมาของจริงอยู่แล้วครับอีเจโดนลุงจิ้มไปโดนลุงจิ้มไปอีเจถึกจัดเลยงั้นพี่เบิ้มมาทุ่มแกหน่อยนินจาสวนไปนินจา ulti โอ้โหไม่ต้องถึงขั้น ulti ก็ชนะแล้วครับน้องๆไอ combo แบบนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันจะมี2 3 2อะไรของแม่งเยอะมากนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าสมมุติว่าตัวนี้เป็นตัวแบบ ตัวถึกเราสามารถไปตันมันปุ๊บเราสามารถเอาตัวนินจาเข้าไปเพื่อทำ damage จากนั้นเราสามารถ combo เพื่อนของเราเพื่อเข้าไปเป็น heal เพื่อนเราพอ heal เสร็จปุ๊บพอทีมกลับมาแข็งแกร่งปุ๊บสามารถเอาตัว damage ใหญ่ใส่เข้าไปแล้วตัวถึกมาการอะไรแบบนี้คือมันเยอะมากคุณผู้ชมคือแบบโคตรสุดยอดนะครับน้องๆ ก็ชนะครับขออีกตาหนึ่งแล้วกัน <laughs> โอ้แม่สุดยอดจริงนะขออีกตาขออีกตานินจานินจานินจานั้นเจอลุงไปนินจามึงเก่งเหรอมึงเก่งสู้ลุงกูหรือเปล่า ulti ไปลุง โอ้โหมันตามแม่งสวนมาตามแม่งสวนมาโอ้ยโอ้ยลุง มาดิเอา ulti มึงมาโอ้โห ulti เบาเบาจังวะไปฝึกมาใหม่ปะเจอลุงกวนตีบ้างอาจารย์ โอ้โหเป็นยังไงรถเป็นหลอดไอสัตว์กูอัดทั้งหมดให้ลุงเอายังไม่หมดเหรอเนี่ยเอาไอ้เชี่ยมีอีกไอสัตว์ มีอีกเฮ้ยมึงลงมาก่อนมึงลงมาก่อน เอามันสวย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  สวยจัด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 อันนี้ใครงงว่าไอ้ดาวกระจายนี่คือใครครับผมอีหนูนี่นะครับผมสุดยอดมากนะผมว่าจะปั้นเป็นตัวถัดไปนะครับผมขาดของพลงไปลงกับไอ้ลุงเยอะไปหน่อยนะครับนะเจ้าลุงเจ้าลุง ลุงมาแล้วไอ้หนูอาจารย์อีหนู <laughs> เสร็จลง <laughs> พลังหมื่นกว่าไอ้เวนเก่งสุดแล้วในทีมเนี่ย นะ เอาละโอ้โหผมได้แต้มมาด้วยนะครับผมได้จิ๊กซอว์มานะผมจะไปอัพตัวอื่น <laughs> ไม่ค่อยชอบไปเนี่ยมันชอบแบบ มันชอบเก๊กะมันจะพูดแบบ I love แบบนี้เอาละเราได้บทบาทใหม่แล้วนะครับผมนะผ่านตรงนี้ก่อนโอเคนะน่าจะเริ่มยากแล้วผมเอาออกก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะแพ้ผู้ชมดูแล้วผมจะหน้าแหกนะครับนะโอเค ได้ของโอ้โหของแจกผมบอกเลยกระจุยกระจายนะครับผมเซิร์ฟโหแบบ ผมอยู่เซิร์ฟ3นะถ้าใครไม่รู้นะเล่นกับผมได้นะผมอยู่เซิร์ฟ3นะครับผมเนี่ยตอนนี้มันมีกิจกรรมเยอะมากเลยนะครับผมสำหรับใครที่มาเล่นใหม่นะมันเปิดแล้วนะตอนนี้นะครับผมซึ่งมันมีกิจกรรมทั้ง ทำ quest แจก SSR โหอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะครับผมเพื่อนๆสามารถมาลองเล่นกันได้ช่วงนี้นะใครที่แบบว่ามารีบปั้นตัวช่วงนี้ผมว่ากำลังดีนะครับผมใครที่เป็นสายไม่ได้แบบว่าเอ้ยผมเล่นกับ ผ่านด่านเนี่ยผมไม่ชอบคุณสามารถปั้นตัวไปท้ารบกับคนอื่นได้ด้วยนะครับและก็ได้ของเช่นกันยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูนี่คุณเข้าไปที่ท้ารบ นี่กดเข้าไปตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ไอเวนนี่มันคณะนักสู้นี่ท้าประลองPVP นี่ลานประลองนี่คุณสามารถมาตบพวกที่ติดอันดับได้ครับตอนนี้ผมอยู่ที่อันดับ 2,500 นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมหวังว่าผมอยากจะเป็นเลข1นะครับแล้วตามด้วยเฮียอะไรก็ได้นะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยอยากได้รางวัลเนี่ยถ้าเกิดเราตบได้เราจะได้รางวัลเห็นไหมเป็นเพชรแบบเนี้ย แล้วก็ได้เนี่ยเอาไปเปิดกล่องได้ด้วยนะครับผมเปิดสุ่มต่างๆอะไรก็ว่าไปคือแบบคุณแบบสุดยอดนะครับน้องๆไอ้เหี้ยเอ้ย 2,500 แล้ววะ แปลว่าผมมาเคย 1,500 มาแล้วโอ้โหผมหวังว่าอยากจะเลขเดียวไอ้เชี่ยแปลว่าผมไปโดนเขาตบมาเว้ยท่านผู้ชม คือผมเนี่ยผ่านไป 1,500 แล้วแต่ผมอะระหว่างอัดคลิปอะผมโดนตบกลายไปเป็น 2,500 ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละไอเวนเอ้ยตอนผมไม่เห็นไงผมก็คงมาขึ้นหน้ากระดานแบบพวกนี้แหละนะครับผมแล้วก็โดนเขาตบล่วงลงมาปะโถชีวิตขอ refresh ไปหนึ่งทีนะครับผมโอ้ยเนี่ย 2,600 2,500 พลังเท่าไหร่ พลังลบ2,600ใช่ไหม ผมพลังลบ 12,000อันดับ 3,500 เนี่ยอันดับผมโอ้โหอันดับผมเคย 1,500 ไปแล้วหัวผมลืม cap ว่ะท่านผู้ชมผมลืม cap อ่ะจะไปอวดเพื่อนซะหน่อยอ่ะ <laughs> โอเคงั้นเราตบอีลุงนี่เลยนะครับพลังน้อยกว่าเรามากหรือว่าคนนี้ดี นี่ เราสามารถจัดทีมมาสู้กับคนแบบนี้ได้นะครับเอาหน่อยดิจ้าพี่สวย เลือดแม่งเป็นแสนเหมือนกันว่ะเลือดแม่งเยอะเหมือนกันว่ะมึงก็มาสิครับ ulti ไป โอเค5 combo จัดนั้นแสนตีไปครับผมนะมันน่าโย่แล้ว อีหนูนินจาหูอีหนมสะเบือหึ่มซะเหลือเกิน อย่าโยนไปพี่บึกของผมอ่ะไม่เป็นสองรองใครหรอกไอเวน ทุ่มมาทุ่มมาพี่บึกผมมาเลือดลดไม่เยอะบอกให้เอาละโอ้โหดาวกระจายเนี่ยผมชอบมากเลยว่ะเนี่ยตัวผมก็มีเห็นไหมสวยซัดไปซัดไปซัดไปอย่าไปหยองมันลุงอย่าไปหยองมัน ลุงกูไม่ออกงานเลยลุงกูไม่ออกเลยโอเคฮิวเพิ่มเลือดเฮ้กูมึงไม่มีตัวฮิวอะสิเลือดจะหมดตูดแล้วเลือดจะหมดตูดแล้วอีเวน ถึงผมอ่ะจะไม่มีใครแต่ผมก็มีน้องที่ห่วงใยและเพิ่มเลือดให้ผมนี่เป็นไงกูมัวแต่เล่นมุกโอเคกดลุงมากดลุงมาลุงนินจาสวยมากลุงปั่นเลย มา อาจารย์โอ้โหเป็นยังไงรถเป็นหลอดโอ้โหแท้ไอ้เหี้ยนี่มันไม่ได้แทงนะผมบอกเลยว่าเละเละเป็นขี้เอาละครับผมจังหวะนี้ครับพ่อหนุ่มผมนั่งผมเกลียดไอ้นี่มากเลยมันชอบแบบเก๊กอะชอบแบบประจืนแบบ อะไรของมันก็ไม่รู้ไอเวนเอ้ยเอาอะอีหนูอีหนูหน่อยเร็วอีหนูพี่ขอละอีหนูอีหนูเร็วเร็วเร็วสวยอีหนูนั่นแหละจ้าลุงจัดไป อีหนูดาวตกมาหน่อยดาวตกมาหน่อยลูกนั่นแหละ โอ้โหรถเป็นหลอดโอ้โหแต่ผมไม่ได้อัพเทอมมาเท่าไหร่ไงถ้าผมอัพมานี่ผมบอกแล้วฝั่งนู้นขี้แตกสลายขาดแน่นอนโอ้โหแต่ฝั่งนู้นเหมือนจะอัพมาดีว่ะโอ้โหลบกันเยอะเลยเอาละพระเอกของกูครับพระเอกของกูผมบอกเลยว่าอาจจะแรงต่ำแต่ผมอัดมากระจุยนะครับผมบอกให้นะฮะผมเพราะมันหล่อไงครับผมชอบนะครับมันผ้าโพกหัวนะครับผมโอ้โหผมนึกว่าพี่เบิร์ดธงชัยเมคอินไตเอ้าโจ้ แรงเหลือเกิน damage วงกว้างเหรอ damage วงกว้างเจอกูอ้างวางใส่ที่หน้าไปดิ สวยงามเป็นครับผมชนะไปโอ้ย เฮ้ยไอ robot ไอเวน มันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยนะครับผมไม่ตบคนมาเกี้ยงละนะผมไม่ตบคนมาเกี้ยงทุกสารทิศและจนพลังผมจนอันดับผมไปที่ 1,500 แล้วแหมผมก็เพิ่งรู้ตัวนี่แหละไอเวนเอ้ยแม่งเอ้ยตอนนี้ผมน่าจะต้องตบคนนี้แล้วล่ะนะเดี๋ยวผมขออัดพลังมาก่อนแล้วกันนะครับผมหรือเราจะสามารถ restart หาคนที่พลังอ่อนแอ <laughs> ก็ได้นะครับผมเนี่ยไหมพลัง 15,000 เนี่ยเราสามารถตบเขาได้เลยนะโหคนนี้ main หลักของเขาคือตัวนี้หรอผมอยากได้มากเลยตัวเนี้ยคือมัน damage มันเป็นวงกว้างเว้ยมันเหมือนแบบเป็นดาวตกลงมาแล้ว damage อ่ะมันสร้างแบบเกือบทุกตัวในทีมแล้วยิ่งแรงอ่ะคือมันจะ stack เหมือนที่เราเห็นมาฝั่งตรงข้ามมันจะลบแบบลบรัวเลยเว้ยเพราะมันไม่ได้ลงปรุงทีเดียวมันลงปรุงปรุงปรุง นะพูดไปก็คุณผู้ชมก็คงจะงงนะครับผมแหมเราชนะได้เราชนะเมื่อกี้นะครับผมเราสามารถเข้าไปซื้อของได้ด้วยนะเดี๋ยวผมเข้าลานไปลองให้ดูอีกทีนึงเนี่ยนอกจากของในเกมเราสามารถนี่ผมเห็นไหมผมสู้ได้ผมรับรางวัลฟรีแก โอ้โหสู้คนก็ได้รางวัลเห็นไหมแล้วเราก็จะได้เงินเห็นไหมเงินมงกุฎนะผมเรียกว่ามงกุฎแล้วกันนะครับผมเราสามารถเข้าร้านค้าเพื่อไปซื้อของแบบ เนี่ยเห็นไหมเราสามารถซื้อเศษมารวมเป็นตัวได้เห็นไหม เราสามารถซื้อจากในนี้ได้เลยนะครับผมเห็นไหมเนี่ยเรามีตัว 2,000 น่ะไอ้เหี้ยไส้กรอก EXP ใหญ่แค่400เองนะครับผม EXP พุ่งกระฉูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเราสามารถเข้ามาในนี้ได้เลยนะฮะโอ้โหพูดไม่พักเลยกูพูดรัวเหลือเกินดีดดีดนะครับเหรียญโอ้โหรับไปอะไรก็ไม่รู้ผมรับหมดอะเกมนี้ให้มากระจุยกระจายเยอะซะเหลือเกินเอเวนเอ้ยนะครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่เรา มันเป็น signature ของเกมนี้เลยนะตัวละครเนี่ยเยอะมากนะครับผมให้ดูตัวละครก่อนนี่ตัวละครของผมนะครับผมเนี่ยมีหนูเนี่ยผมเข้าไปอันนี้แล้วกัน ทีมรบนะฮะ เดี๋ยวอาวุธเทพเดี๋ยวไม่ใช่โอ้ยผมได้มึนไปหมดแล้วเดี๋ยวนะอุปกรณ์นักสู้นักสู้เป็นทีมอะไรนี่ผมให้ดูนักสู้ของผมนี่เนี่ยอีหนูที่ผมบอกเนี่ยยังไม่ได้ปั้นเลยนะตัวเนี้ยดูดิยังหนึ่งอยู่เลยเนี่ยโอ้โหยังไม่ได้ปั้นเลยเก่งนะเว้ยทำไปเล่นไปโอ้โหดูไงขุนเข่าเลยน้ำใจโอ้ย น้องอะไรน้องไว้อะน้องวิกน้องไว้อะนะแอนดี้โอเคพ่อหนุ่มหมัดเมานะครับผมแล้วก็ลุงผมชอบสุดแล้วลุงคนนี้นะครับผมนะวูฟเบอรีน <laughs> นะตอนนี้อัพไป4ดาวนะครับผมนี่ผมอัดของให้เต็มที่เลยนะครับผมแล้วก็แม่หนูนะครับผมเห็นบอกว่าไม่ได้อัพเท่าไหร่ใช่ไหมประมาณนี้แต่ว่าผมไออันอื่นนะผมเอาไปลงกับลุงแกหมดแล้วไงเห็นไหมดาวหนูยังเป็นแค่3ดาวอยู่เดี๋ยวผมจะอัพตัวนี้นะครับผมนะ อะไรนะนาโกรุรุอ่ะนะนี่แล้วลุงนะโกโร่นี่อันนี้ตัวลุงนี่ผมแบบผมชอบความบึกบึนของแกมากเลยผมก็เลยตั้งเป็นโปรไฟล์นะครับผมชอบแกมากแล้วก็นี่พระเอกของเราตัวละครเกมนี้แม่งเยอะมากนะครับผมนะตัวที่ผมอยากได้มันมีอีกเยอะมากเลยนะครับแต่เอาตัวหลักๆที่ผมอยากจะปั้นตอนนี้ก็คือมีตัวแม่หนูนี่แล้วก็ไว้นะครับผม2ตัวนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวว่าจะเอาตัวอื่นอีกนะเนี่ยมันมีกิจกรรมนี้ด้วยที่ผมน่าสนใจนะครับผมกิจกรรมคานิวาลนะครับผมช่วงเนี้ยคือกิจกรรมเป็นรายวันนะครับผมนะมันมารับได้เรื่อยๆเลยนะครับผมเป็น quest เป็นเลเวลนะครับผมเนี่ยทีมถึงเลเวลเท่านี้เท่านี้นะครับผมช่วงนี้ก็กระจุยกระจายนะครับผมนะกิจกรรมเหลือประมาณอีก4วันนะครับผมอีก5วันนะประมาณ4นิดๆ5วันนะครับผมรีบมาทำกันได้นะกิจกรรมเนี้ยผมไม่อยากให้พลาดนะครับผมเกือบลืมพูดเลยกู บ้าบอคอหมูย่างนะครับผมแล้วก็ คือแบบเกมมันกลับมาเปิดอ่ะเขาแบบมันก็เลยว้าวไงเข้าใจไหมเกมระดับตำนานกลับมาเปิดอ่ะเขาเลยยัดนู่นยัดนี่ให้เราแบบกระจุยอ่ะมึงรับกันทั้งวันอ่ะรับกันขี้แตกอ่ะ เนี่ยรับอีกแล้วรับอีกแล้วโอ้ มึง รับมันกันทั้งวันนะรับกระจุยอ่ะเพราะมันเกมมันโหดไง มันโหดนะน้องๆแต่มันโหดไม่เท่าพี่หรอกเพราะว่าพี่ให้ลูกน้องไปจัดการแต่ลูกน้องก็โหดไม่เท่าพี่พี่เลยต้องลงมือเองนะครับผมนะอีกแล้วกูอีกแล้ว โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกัน add มาเล่นกับผมได้ผมบอกเลยว่า add มาเล่นกับผมได้นะครับผมรับหมดนะครับผมอันนี้ผมไปโพสต์ไอ้ที่ไหนสักที่เนี่ยผมลืมละนะครับผมนี่ผมมีเพื่อนพึบเลยนะครับผมวันนี้ 23,000แล้วนะครับผมไวเหลือเกินเอเวนนะครับผม โอเคครับตามที่พูดไปทั้งหมดเลยนะไอเวนเอ้ยพูดไปงงไปชิบหายเยอะชิบหายเลยอะไรก็ไม่รู้นะครับผมโอเคลาไปก่อนแล้วกันนะครับวันนี้นะโอ้โหบอกไปกระจุยกระจายแล้วมาโถเอ้ยอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมลงด่านนี้สักด่านก่อนจบแล้วกันนะครับผมนะครับสำหรับด่านนี้นะมีชื่อว่าอะไรเอ่ยไหนดูกติกาพิเศษที่พาด่านลบราบลื่นโอเคได้เลยนะครับผมแล้วก็ฆ่าไอ้2ตัวนี้นะจัดไปท้าไปนะครับผม ลุยเอาละอาจารย์ M16 โอ้โหบอกเลยว่า damage แต่ว่าของคนอื่นเขาลบต้อง100ลองต้อง500 up อ่ะคือแบบของผมยังไม่ถึงขั้นนะครับน้องๆคือแบบ ผมต้อง up ให้มากกว่านี้อ่ะ ผมต้อง up ให้แบบโหดสัตว์รัสเซียไนจีเรียหนาวมากมากกว่านี้ครับ สวยครับผมนินจาเข้าไปครับผมสวนอะไรคุณมาสวนโอ้โหแม่หนูนักคิวกูไปแล้วไอเวนเอ้ยไอเหี้ยอย่ามาแพ้โชว์ท่านผู้ชมไม่ได้นะ ไอชิบหาย โอราโอราโอรา เอาละเอาละเอาละเปิด auto รอไว้เลยกู <laughs> โอ้โหเชี่ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มทุ่มเธอไปอย่าให้ความถึกและบึกบึนของเราต้องเสียเปล่าโอ้โหเส้นคาบเกี่ยวข้าวเหนียวติดฟันไอเวนเอ้ยกูจะมาแพ้กับอีเวนนี่เหรอไม่นะไม่นะ What the fuck ไอคนตัดตรงนี้ออกด้วยนะ มาเล่นก็ได้นะครับไปแล้วจุบุ ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวก่อนไปขอเจิมสักหน่อย <laughs> คืออันนี้ผมกำลังเปิดนะครับผมนะเพื่อหา SR ตอนแม่งโผล่มาไอเวนเอ้ยกูนึกว่าได้ <laughs> เป็นเศษกูอยากได้แบบเอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ลุงที่ระบุไปตอนแรก เอาเหี้ยได้เฉย เอาได้เลยเอาได้เฉยเฮ้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ย ขอบคุณครับโอ้โหว่าก็ว่ามีเพชรเยอะไง ละลายเพชรซะหน่อยโอ้ยได้แล้วเว้ยไอ้เหี้ยไม่คิดว่าจะได้ สวยงามต่อเลยลูกเอ้ยกำลังดีกำลังดี โอ้โหไอ้เหี้ยนี่มาอีกแล้วโอเคโอเคพ่อหนุ่มกล้ามล่ำโอเค มาอีกสักรอบมาเดิม อาจืบ มาเถอะโอ้โห SR เฮ้ยแต่วันนี้ได้ SR บวกไปแล้วคือจับแมวเสดี่ยวแห้วแล้ววันนี้ โอเคครับลาจริงๆแล้ว <laughs> ได้ของดีมาแล้วเว้ยไอ้ลุงพ่นน้ำ